คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ศรัทธาของคุณจารึกใจเร็วศรัทธาของคุณคำปลิวชัยนุปภาศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ให้คุณจารึกใจเร็วให้คุณคำปลิวชัยนุปภาให้คุณสุรีบุญรอดทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณ ของท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ อ่ะก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวกัน ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
บุญที่ทำแล้วไม่ได้อยู่ที่จิตใจ บุญที่ทำแล้วอยู่ที่อารมณ์ที่ได้สร้างไว้ทำไว้ นั่นผมที่คิดนะแหมเราน่าจะเรียนหลักสูตร อารมณ์แต่ การเรียนนี่ค่อยๆเป็นไปนะค่อยๆเป็นไป ค่อยๆเป็นไป ความเห็นแก่ตัวเนี่ย คือโลภะให้เข้าใจนะฮะ ความเห็นแก่ตัวเนี่ยโลภะนะ เคยเห็นคนเห็นแก่ตัวไหม เคยเห็นไหมฮะ แล้วเคยเห็นตัวเห็นแก่ตัวไหม อ่ะ เคยเห็นคนเห็นแก่ตัวไหม เคยแล้วเคยเห็นตัวเห็นแก่ตัวไหมเคย <laughs> ดีหรือไม่ดีครับ <laughs> คนเห็นตัว เห็นแก่ตัวเนี่ยดีนะ อ้าว เข้าใจนะ คนเห็นคนเห็นแก่ตัวเนี่ยไม่ดีหรอกครับ แต่คนเห็นตัวว่าเห็นแก่ตัวเนี่ยดี เพราะนั่นคือปัญญาเกิดสติเกิดรู้แล้วเรานี่พลาดไปซะแล้ว พอรู้ปุ๊บแทนที่จะนั่งกลางนั่งชิดริมทันทีเลย นั่นคือคนเห็นตัวเห็นแก่ตัว เห็นว่าตัวนี่เห็นแก่ตัวรีบแก้ไขทันทีเลยครับทำไมรีบแก้ไขสติมันเกิด กุศลมันเกิดปัญญามันเกิด ถ้าสติไม่เกิดกุศลไม่เกิดปัญญาไม่เกิดจะไม่เห็นโทษจะไม่เห็นกิเลสครับ ดังนั้นคนเห็นกิเลสของคนอื่นนะไม่ดี แต่คนเห็นกิเลสของตนเองเนี่ยดีครับ เพราะปัญญามันเกิด มันจึงรู้ความเป็นจริงว่าเราเนี่ยทำอะไรไปแล้วคิดอะไรไปแล้วพูดอะไรไปแล้ว นั่นแหละครับ เรียกว่าคนเห็นกิเลสของตนเองดีกว่าไปเห็นกิเลสของคนอื่น นะ เอาตกลงความเห็นแก่ตัวนั้น องค์ธัมมะได้แก่ โลภะมูลจิต โลภะคือติดใจในอารมณ์พอใจในอารมณ์ต้องการในอารมณ์ปรารถนาให้อารมณ์นั้นมาตอบสนองความต้องการ ดังนั้นภาวะของโลภะนั้น <coughs> ประสบกับอารมณ์แล้วดึงเข้าหาตนเอง นะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เรานิยม แผ่เมตตาให้กับตนเองก่อน อืม เรานิยม อุทิศส่วนกุศลให้กับตนเองก่อน เรานิยมสวดมนต์ให้กับตนเองก่อน พระพุทธเจ้าสอนไว้หรือเปล่าครับ เกจิอาจารย์ รู้บาลีแต่งบาลีให้แผ่เมตตาให้กับตนเอง อุทิศส่วนกุศลให้กับตนเอง สวดมนต์ให้กับตนเอง ผมอยากตั้งข้อสังเกตว่าการทำอะไรเพื่อตนเองเนี่ยเป็นการเห็นแก่ตัวไหม ทั้งทั้งที่ความทำความดีนะ แผ่เมตตาก็ขอแผ่ให้ตนเองก่อน อยากตั้งคำถามว่าระหว่างแผ่ตนเองกับแผ่ให้คนอื่นอันไหนดีกว่ากัน เราอยู่ด้วยกันนี่ประมาณร้อยคน ต่างคนต่างแผ่ให้แก่กันทางโน้นก็แผ่มาที่นี่ที่ก็แผ่ไปทางโน้นดีไหมครับ แต่ต่างคนต่างแผ่กับตัวเองกับตัวเองตัวเองทั้งหมดมันก็เป็นคนเห็นแก่ตัวทั้งหมดเลย สันติสุขเนี่ยเกิดขึ้นเพราะเห็นแก่ตัวหรือเกิดขึ้นเพราะปรารถนาดีต่อกัน แน่นอนเลยครับ ผมบอกตรงนะฮะแต่ก่อนนี่เคยคิดจะแปลงบาลี สวดมนต์ให้กับตนเองให้หมดภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเม ให้ลงเมซะ เพื่อตนเอง ผมนั่งสวด และเกิดเทวดามานั่งข้างๆเรา อุตส่าห์มานั่งข้างๆเพื่อจะขอพรจากเราหน่อยมันให้พรตัวมันเอง และเทวดาจะรักษาเราไหม ฮะ เออมีของกินแทนจะเจือจานกันนะกลับกินก่อนนั่งตาเฉยเลย และใครจะรักเรา ใช่ไหม เออถ้าเรามีของกิน แบ่งเขาเขาก็รักเราแล้ว นั้นเรามีเมตตา เรามีความปรารถนาดี แต่มันมีความปรารถนาดีกับตัวเองแทนที่จะปรารถนาดีต่อผู้อื่น แทนที่จะแบ่งความปรารถนาดีแก่ผู้อื่น สันติสุขมันจะเกิดได้ยังไง มีแต่ความเห็นแก่ตัว แค่แผ่เมตตาก็ให้ตัวเอง อุทิศสุกุศลให้แก่ตนเองสวดมนต์ก็ให้แก่ตนเองใครจะมารักษาเรา เทวดาก็ไม่รักษาครับ ใครทำอยู่เลิกครับ เลิกเถอะจริงๆครับ เพราะนี่ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้แผ่เมตตาให้ตัวเองนะไม่มีครับ เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาเป็นต้นบทเมตตาที่สวดพระพุทธเจ้าทรงแสดงอานิสงส์เมตตาสิบเอ็ดประการเนี่ย แผ่คนอื่นนะครับ แผ่คนอื่นนะแต่จะรับอานิสงส์สิบเอ็ดประการ อานิสงส์จากการแผ่เมตตาให้บุคคลทั้งหลายมีอานิสงส์ถึงสิบเอ็ดประการ ไม่มีไว้ตรงไหนเลยให้แผ่เมตตาตัวเอง และอัศจรรย์ในขณะที่แผ่เมตตาให้สัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายกลับรักใคร่ เคยฟังสุวรรณสามล่ะ นะฮะฟังปะ อ่า และเราจะได้ทราบว่าเออ ในขณะที่เรามีเมตตาปรารถนาดีต่อกันนะ บุคคลทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายศัตรูทั้งหลายที่เคยคิดร้ายก็เปลี่ยนใจหมด เปลี่ยนใจหมดอำนาจของเมตตาที่มีต่อกัน นะ เอาละในส่วนของโลภะให้เราได้เข้าใจว่าความเห็นแก่ตัว เลิกเถอะสวดมนต์ที่เห็นแก่ตัว แผ่เมตตาที่เห็นแก่ตัว อุทิศสุกุศลที่เห็นแก่ตัวผิดจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าครับผมกล้าพูด เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เห็นแก่ตัวแม้กระทั่งสวดมนต์ก็เห็นแก่ตัวนี่ไม่ใช่เลยครับ สวดมนต์เพื่อแผ่เมตตาให้สัตว์ทั้งหลาย มีภิกษุรูปหนึ่งถูกงูกัด เสียชีวิต พระภิกษุก็ไปรายงานพระพุทธเจ้าทราบพระเจ้าบอกว่าไงเพราะภิกษุรูปนี้ไม่แผ่เมตตาให้ตระกูลของงูทั้งหลายทั้งปวง เขาจึงโกรธ นี่ฮะ พระเจ้าไม่ได้เพราะภิกษุรูปนี้ไม่ได้แผ่เมตตาให้ตนเองจึงถูกงูกัดไม่ใช่ เพราะไม่มีเมตตาต่อตระกูลงูทั้งสี่ เขาจึงโกรธไม่พอใจ ฉะนั้น การแผ่เมตตาก็คือแผ่ เอาเมตตาเนี่ยแผ่ไปแผ่ไปแผ่ไปไม่ใช่แผ่เข้าหาตัวเองครับนะ แผ่เข้าหาตัวเองก็เข้าหลักโลภะมูลจิต ติดใจในอารมณ์ปรารถนาในอารมณ์ต้องการในอารมณ์ให้อารมณ์ที่ตนเองพอใจนั้นมาตอบสนองความต้องการของตนเอง ขอให้เรามีความสุข ขอให้เรามีความอย่าได้มีความทุกข์ขอให้เราอย่าได้มีโรคขอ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  ขอมากๆเป็นลูกหลานใคร เออชูชก ขอมากๆเป็นลูกหลานชูชกให้มากๆเป็นลูกหลานใคร เออให้มากๆเป็นลูกหลานพระเวสสันดร ขอมากๆไปตกนรกอยู่ทุกวันเนี่ย ให้มากๆเข้าถึงนิพพานแล้วไปแล้วจริงไหม เออนั่นแหละจริง อ้าวกลับมาเรื่องนี้ วก โลภะมูลจิตก็แปลว่าจิตที่มี โลภะ เป็นมูลเป็นรากเหง้านะ จิตที่มีโลภะเป็นมูลเป็นรากเหง้า อ่าให้เราได้เข้าใจเนี่ยความหมายนะสำคัญมากเลยโลภะมูลจิต นะ เต็มคำศัพท์ ฉะนั้นโลภะมูลจิตก็คือจิตที่มีความติดใจในอารมณ์ เป็นมูลเป็นรากเหง้า มีแปด อ่ะจดซะก่อน จดเอาไว้ช่วยจำ จำเอาไว้ช่วยเข้าใจ ทั้งจดทั้งจำทั้งเข้าใจนั่นแหละสุดยอด แต่จดก็ไม่ได้จด จำก็ไม่ได้จำแต่เข้าใจก็อย่างดีนะ อย่างดี แต่ให้จำไว้นะฮะความเข้าใจก็ลืมได้ เข้าใจแล้วก็ลืมได้ ความเข้าใจอย่าคิดว่าไม่ลืมครับมันลืมได้ทำไมลืมได้ล่ะครับ เพราะ อ่า เพราะสัญญาทำหน้าที่จำแม้สัญญาก็มี สามัญลักษณะ ไม่เที่ยงผันแปรเปลี่ยนแปลง เป็นทุกข์เกิดแล้วก็ดับ เป็นอนัตตาบังคับให้จำเรื่อยไปก็ไม่ได้มันไม่ยอม นะมันไม่ยอม เอาเรียนเลยนะ โลภะมูลจิตดวงที่หนึ่ง เกิดพร้อมด้วยโสมนัส อ่า ประกอบด้วยความเห็นผิด นะ และก็ไม่มีสิ่งชักชวน จด เอาไว้ช่วยจำ จำเอาไว้ช่วยเข้าใจ เอาสะดวกเดียวดีไหม อะ เอาถ้าเอาดวงเดียว ก็ไม่รู้อีกเจ็ดดวง ใช่ป่ะ ถ้าเอาสองดวงก็ไม่รู้หก <laughs> เอามันทั้งหมดจะได้รู้ซะทั้งหมด <laughs> เอาจดเอาไปดูต่างหน้า นะ จดบาลีไปด้วยก็ดีนะโสมนัสสะสหคะตัง จดบาลีไม่ได้คนไทยเอาภาษาไทยไว้ก่อน มีในหนังสือนะท่านทั้งหลายที่มีหนังสือปริเฉทที่หนึ่งมานะ ไม่ต้องจดให้เมื่อยหรอก อะ อยู่หน้าสิบสี่หน้าเล่มที่หนึ่งปริเฉทที่หนึ่งหน้าสิบสี่ไม่มีก็ หาให้มีให้ได้นะ หาอะไรก่อนถ้าไม่มี อะ เอาถ้าไม่มีหาอะไรก่อน หน้าสิบสี่ไม่มีหาอะไรก่อน ก็ไปหาหนังสือก่อนนี่แล้วเขามาเปิดหน้าสิบสี่ เออถ้าไม่มีหนังสือจะไปเปิดเจอหน้าสิบสี่ได้ยังไงเล่า เออ อาจารย์ขวัญใจก็บอกว่าอยู่หน้าสิบสี่มีไหม เออถ้ามีก็เปิดมาที่หน้าสิบสี่ถ้าไม่มีหน้าสิบสี่ก็ไปหาอะไรก่อน เออไปหาหนังสือแต่ก่อนจะได้มีหน้าสิบสี่ <laughs> เข้าใจนะครับ อืมเข้าใจ บาลีนะโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งก็คือโสมนัสสะสาคตัง โสมนัสสะสาคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังอสังขาริกังบาลีมีอยู่สามตอนภาษาไทยก็มีอยู่สามตอนเหมือนกันนะ โลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งเกิดพร้อมด้วยโสมนัส นะ เปิดพร้อมด้วยโสมนัส และก็ ประกอบด้วยความเห็นผิด เกิดขึ้นโดย ไม่มีสิ่งชักชวน ความยินดีติดใจเนี่ยนะ ความยินดีติดใจความปรารถนาความอยากได้ มันเกิดพร้อมด้วยสมนัสยินดีอยากได้ยิ้มแย้มแจ่มใสขอได้ไหมเนี่ย <laughs> ขอเลยเจอปุ๊บขอปั๊บเลย แหมแล้วอุตส่าห์หามาลำบากยากเย็นเจอปุ๊บขอปั๊บเลยมันง่ายเหลือเกินนะ นะง่ายจริงๆนะ แต่มันทำลายจิตใจกันเนาะใช่ปะ นะจุเจอปุ๊บขอปั๊บเนี่ยมันใจหายวาบเลย ไม่ให้ก็ไม่ได้คนรักกันด้วย ใช่ไหม ให้แล้วก็เสียดาย โอ้คิดหนักนะครับงั้นท่านจะคิดขออะไรใครเนี่ยคิดถึงว่าอกคนเป็นเจ้าของบ้าง เอาความจริงๆนะฮะ นะงั้นเราจะต้องสะสมอะไรไว้ครับ สะสมไม่ขอใคร จริงๆครับ ผมตั้งแต่ไรนะฮะเจอแล้วให้ดียังไงไม่ขอเด็ดขาด ไม่ขอ แต่ได้แหวนได้แหวนได้นาฬิกาอ๋อไม่ขอนะฮะ ได้นะฮะ เนี่ยปากกานี่ก็ได้นะคุณหญิงให้มาเนี่ย ไม่ต้องขอแล้วครับ เขาให้เองเนี่ย <laughs> เออน่าแปลกนะฮะ ได้นะฮะใครจะบอกโอ้ยอาจารย์นี่ใส่แว่น พระให้มา พระทำแหวนให้ มีเสื้อเสื้อไหมอยู่ตัวเนี่ยเสื้อเขียวๆใส่มาเขาก่อนเนี่ยพระตัด โอ้ยหลวงพ่อ ทำไมตัดไม่ ไม่รู้เจ้าอะไรให้โยมไปสั่งให้ให้ให้โยมก็ทอผ้าไหมอะ แล้วให้เขาดูประมาณนะเป๊ะเลยไซส์ เอ็ม เอาดูดิฮะ ผมไม่ได้ขอแล้วครับ นะฮะ ทำไมจึงได้จำไว้นะฮะ ศีลมั่นคง สีเลนะโภคะสัมปทาครับ ศีลมั่นคง นะ มีพระสมเด็จวัดอินทร์ ยังอยู่เลย พระท่านโหสะสมยศเต็มไปหมดนะครับตอนที่ผมบวช เอ้า ผมจะนำพระที่ผมมีอยู่มาให้ทุกท่านดูเป็นบุญตาแต่ห้ามขอเด็ดขาด เยอะหลายองค์นะครับผมดูแล้วโห สวยๆทั้งนั้นเลย มีอยู่องค์นึงขี้เหร่ที่สุด นะผุผุพังๆนะฮะดินนะฮะ นะ ผงเนี่ยเราเห็นองค์เนี้ยเก่าแก่มาก อ้าวพอแล้วทุกคนอ่า ทุกท่านดูครบแล้ว แต่ว่าทั้งหมด ยกเว้นท่านสัญชัย ไม่ขอ นอกนั้นขอทั้งหมดไม่ให้เลยสักองค์หนึ่งให้ท่านสัญชัยเลือกเอาหนึ่งองค์ โอ้ทำไมต้องเป็นเรา นี่ครับ ผมบอกว่าย้ายผมเลิกเลยเดี๋ยวท่านไม่สบายใจ ไม่เป็นไร ผมตั้งใจแล้วต้องให้ เอาหยิบหยิบแค่นั้นผมก็หยิบองค์องค์ที่มันเก่าแก่สุดโอ้โหผมลืมบอกไปว่ายกเว้นองค์นี้ <laughs> ผมบอกยังไม่เอาไม่ได้ผมมีสัจจะต้องให้เอา ให้อีกครับ โอ้ ยิ่งห้ามยิ่งยุ เพราะนั้นเรื่องอัศจรรย์ครับนะผลที่เราจะได้เนี่ยนะเป็นเรื่องอัศจรรย์ เพราะฉะนั้น เราต้องสะสม เป็นทุกข์นะฮะถ้าลงขอเขาแล้วแล้วเกิดไม่ได้เนี่ยเป็นทุกข์นะ ใช่ไหม วันนั้นก็ตั้งใจไว้ ตั้งใจตั้งใจเลยไม่ต้องขออยู่เฉยๆนะมา เรามั่นใจในศีล นะครับมั่นใจในบุญของเราถ้าเคยสะสมอบรมมาก็ต้องได้ นะ เพราะฉะนั้นก็ให้เราได้เข้าใจ อำนาจจากการสะสม นะเอาไว้เถอะดีมันสบายใจ ฉะนั้นมีศีลอยู่ข้อหนึ่งใช่ปะ ศีลในกุศลกรรมบทนะ ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นเขาถ้าท่านมั่นใจในข้อนี้แล้วเห็นปุ๊บศีลมันเตือนเลยนะอย่าไปอยากได้ของเขานะ อย่าไปอยากได้ของเขานะสวยแค่ไหนก็ของเขานะไม่ใช่ของเรา เนี่ยมันมีศีลบังคับดังนั้นคนที่สมาทานกุศลกรรมบทสิบ มันล้อมรั้ว นะล้อมรั้วไม่ให้ลูกหลานชูชกเข้ามาหาเรา ที่จะเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เป็นคนขี้ขอไม่ดีแล้วครับนะ อ้าวตกลงโลภะ นะความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ อยากได้ ให้อารมณ์นั้นมาตอบสนองความต้องการอันนั้นแหละครับลักษณะของโลภะเห็นปุ๊บแหมอยากได้สิ่งนั้นจังนั่นคืออะไรเกิดขึ้นแล้วครับ เราต้องเห็นกิเลสตรงนี้นะเห็นกิเลสตรงที่อะไรเกิดขึ้นกับใจเรา ใจอยากได้อ๋อนี่ไงโลภะเกิด ใจโกรธไม่ชอบใจนะ รังเกียจเขา นี่คืออะไรเกิดขึ้นแล้วโทสะเกิดขึ้น นั้นถ้าเราหมั่นสำรวจดูจิตใจเราเสมอเนี่ย นั่นคือปัญญา ปัญญานะสำรวจดูจิตใจอยู่เสมออ๋อนี่โลภะอ๋อนี่โทสะอ๋อนี่ศรัทธาอ๋อนี่วิตกกังวล มันจะช่วย นะช่วยสำรวจระมัดระวังใจของเรา แล้วก็ทำให้เกิดความสุขมากขึ้นมากขึ้นเพราะไม่ตกเป็นทาสอยู่ในอำนาจของกิเลสครับ นะ ตกลงครับ โลภะ ความยินดีติดใจปรารถนาอยากได้หรือความเห็นแก่ตัวมันเกิดพร้อมด้วยสมนัตก็ได้ เกิดพร้อมด้วยความเห็นผิดก็ได้เกิดโดยที่ไม่ต้องมีสิ่งชักชวนก็ได้นี่คือดวงที่หนึ่ง นี่คือดวงที่หนึ่ง อ่านี่คือดวงที่หนึ่งครับ อ่ะ ดูที่ช่วยความจำเห็นไหมฮะ ช่วยความจำ โสก็คือโสมนัส ทิก็คือทิฏฐิความเห็นผิด อะก็คืออสังขาริก อ่าช่วยความจำนะดูที่ครับ อ่าช่วยความจำดูนี่ ถ้าเราเอาอย่างเงี้ย โสมนัสสกตัง ทิฏฐิกตาสัมปยุตตังอสังขาริกังนี่บาลี เราก็ย่อบาลีสามประโยคนี้ให้เหลือสามคำนะฮะ โสมนัสสะสกตัง ทิฏฐิคตะสัมปยุตัง อสังขาริกัง ดูบ่อยๆก็จำได้ นะ จำ เอาวันนี้เอาดวงเดียว จำให้แม่น แล้วถ้าจำได้แปดดวง มันจะทะลุไปถึงยี่สิบสี่ดวง โอ้น่าอัศจรรย์ จำได้แปดดวงนะจะทะลุไปถึงมหากุศลจิตแปดมหาวิบากแปดมหากิยาแปด ง่ายขึ้นไปอีกเลย เยอะเลย เช้าวันนี้เอาแค่ หนึ่งดวงจำก่อนนะฮะทบทวนให้ดีนะ จิตคือนามธรรมที่รู้อารมณ์ นะฮะ อารมณ์คือสิ่งที่จิตเข้าไปรู้ สิ่งที่จิตเข้าไปเกาะสิ่งที่เหนี่ยวนำจิตใจ สิ่งที่เหนี่ยวนำจิตใจคืออารมณ์นะฮะ ทำให้เราใน ทำให้จิตเนี่ยไหลไปอยู่ในอารมณ์นั้นตลอดหลับตาก็คิดถึงอารมณ์นั้นตลอดนะลืมตาคิดถึงอารมณ์ตลอด
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ศรัทธาของคุณจารึกใจเร็วศรัทธาของคุณคำปลิวชัยนุปภาและศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วคืนนี้เวลามันหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับก็จะได้อนุโมทนากับศรัทธาของท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวกันนะครับ คืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน
อาจารย์สัญ
สวัส ดีครับ
ชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงายเหตุและผลทั้งหลาย